ซี่ลีคำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากของคอทอปิกวันนี้ฝากเงิน1นึ0 0 0สบาทกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบีย้ยสูงนะครับดอกเบีย้ยสูงถึง1.85%ต่อปีนะครับจากธนาคารคออ,อสอเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยธนคานคารธนาครสงเคาะห์นะครับออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดี เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบีย้ยสูงนะครับดอกเบีย้ย1.85%ต่อปีตัวแคมเปญนี้นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวาลาโครงการนะครับโดยรายละเอียดนั้นนะครับมีดังนี้บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบีย้ย1.85%นะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง500บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีกรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ1.85%ต่อปีทั้งจำนวนกรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า2 0 0 0บาทอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับระเกณฑ์และเละงื่อนไข รับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับหรือยกเว้นพนักงานพนักงานสัญญาจ้างลูกจ้างของธนาคารธนาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้เปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีที่ร่วมจ่ายดอกเบีย้ยงวดบัญชีนะครับวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมของทุกปีนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้น สรับเปิดนะครับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนเพื่อเปิดบัญชีนะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีก,กันอ่ะ ลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับทกสอดอกเบีย้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ขขตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่นะปึ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับเพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยเงินฝากกับทางทออสอ้นทออสอนนะครับแล้วก็เขาจะได้ติดต่อกลับมานะครับ ให้ข้อมูลหรืออะไรห,หรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จําเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะคํานวณดอกเบีย้ยเงินฝากเงินต้น1นึ0 0 0สบาทดอกเบีย้ย1 8ึ่จําเซนจำนวนวันที่ฝาก3ามวันดอกเบีย้ยรับคือ2220บาทอัตราเบีย้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายเพราะยังไม่เกิน2 0 0 0 0บาทนะครับสรุปเงินต้น1 2 0 0 0 0บาทบวกดอกเบีย้ย2220บาทเป็น1 2 22, 2 2 2 0บบาทนะครับรับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปเลยนะ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออสกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะห้ามพลาดเด็ดขาดมีอัตราดอกเบี้ยดีๆนะครับมาพูดคุยกันเดี๋ยวเราผัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะกันไปฝากด like, กดไลค์กด s ับส c ค i b e คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากการอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณ ผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ3พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำมาไว้นะครับสแกน QR Code อ,อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืม โทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ล e เด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR โค้ดเพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR โค้ดนะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะฉนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ